เอออยากอยากถามอยู่อย่างหนึ่ง
ว่า อ่ะ จะปิดรายการไม่ได้ปิดอีกแล้ว
คิด
มา
<laughs> คิดยังไงมีอาเห็นไอดูอย่างเงี้ยตบตีตบตีอยู่อย่างเงี้ยคิดยังไงมีมีแฟนเป็นติ่งคิดยังไง
ก็ ก็รู้สึกตอนนั้นน่ะไม่ได้อะไรอ่ะ
อืม
เออ แต่แบบ ไอ้ที่ ไอ้ที่แรกๆคือไม่เข้าใจอ่ะ ไม่ ไม่เคยเข้าใจแล้วก็ถึงตอนนี้ก็ยังไม่เคยเข้าใจอยู่คือการ การไปแบบ ไปอยู่ตรงนั้นน่ะ ต้องไปอยู่ตรงนั้นไปรับจากเครื่องบิน ไปส่ง ไปแบบ เอาไปแฟนมีตอะเข้าใจได้ บางทีเข้าใจได้ว่า เออ ไป ไปมีตไปนั่นไปนี่ แต่แบบ ไป ไปรับเครื่องบินละกัน อ่ะ กูว่าเนี่ย เนี่ยไม่เข้าใจที่สุดละ เออ
ไปรับที่สนามบิน
ไปรับที่สนามบินน่ะ
เออไปทำไมใช่ไหม
คือ คืออย่างนี้ เมื่อก่อนน่ะ เคย เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งถูก ถูก ไม่ใช่ถูกแล้วกัน หมายความว่าแบบ สนใจลองไปดูเว้ย ไป ไป เอ่อ ไปรับโซเนียชิเด
Girl Generation Girl Generation
ที่สุวรรณ ภูมิ อ่ะ รู้เลยว่ากูแก่ขนาดไหน ก็ แล้วก็ รู้ว่าเขามานะ แต่แบบไม่เห็น หัวทุกคนน่ะแม่งบังกันหมดแบบบัง โอ้โห ผู้หญิงผู้ชาย ทุกเพศอ่ะ มากันมารับโซชิกันหมดเลยเว้ย แล้วกูก็แบบ พวกเราทำเหี้ยอะไรอยู่กันละ เออ มันก็มารับมาเอาบรรยากาศ
เออก็จริงอ่ะ
เออ เนี่ย แค่เนี้ย แค่ได้หายใจเดียวกับ
ที่ที่เขาอยู่
ทุกคนอยู่กูโอเคละ
เออ
สบายใจละ เออ ไอ้ก็แบบ โอเค งั้นกูดูคอนเสิร์ตอยู่บ้านนะ อย่างนั้นนะ เออ เอ้ย แต่คอนเสิร์ตนี่เข้าใจ คอนเสิร์ตคือแบบ ก็ ก็คือมันต้องอยู่โมเมนต์นั้นอ่า
คอนเสิร์ตเข้าใจงานมีเข้าใจมีแค่สนามบินทุกคนที่ <laughs> ที่ไม่เข้าใจ
เออ ไม่เข้าใจไม่
ว่าทำไมใช่ไหมแต่ถ้าเราแต่ถ้าเป็นเราเราก็คือแบบว่า
get ไม่ get ไม่ get แต่เข้าใจก็ก็
ให้กับไปให้กำลังใจคือแบบไปให้กำลังใจ
ก็เออ ไปให้กำลังใจทำหาอะไร เขาลงจากเครื่องบิน เขาไม่ได้แบบจะโดดบันจี้จัมป์ที่รัก เออไอ้โจ๊กนะครับ
โอ๊ยตลก
โจ๊กโจ๊ก โจ๊ก ก็เข้า เข้าใจความรู้สึกแหละว่าแบบ กูอยากจะไปแบบอยู่ชั้นโอโซนด้วยกันนิดนึง ก็เข้าใจได้ เข้าใจได้
ตลกอ่ะเออ
แล้วก็มีอะไรวะที่ไม่เข้าใจ ไอ้ความปั่นเทรนด์ทวิต ก็ อันนี้ก็เข้าใจนะ
ทุกคนปั่นเทนทวิตเออเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อืม อันนี้เข้าใจ เข้าใจ แต่ไม่ชอบใจเฉยๆ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบ แบบทำเหมือนแบบ เหมือนบ้าเลยอะ บ้าคลั่งเลยอะ ทำงานอะ เหมือนทำงานอะ นั่งเปิดโทรศัพท์นั่งกดเลื่อน ปึ้ง ปึ้ง ถามว่าได้อ่านไหม ไม่อ่านหรอก กูแชร์ กูรีทวิตอย่างเดียว สไลด์ สไลด์จนโทรศัพท์แม่งพังอะ จนหน้าจอแตกอะที่รัก คือแบบ คืออันนี้เข้าใจว่าอยากสนับสนุน อยากทำให้แบบ เทรนด์มันดีมาอะไร แต่แบบ มึงต้องนอน พรุ่งนี้ทำงานเช้า อะไรอย่างเงี้ย เออ
เออมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเว้ย
นะครับพวกน้องๆต้องบอกพี่ๆเขาด้วยนะครับ ว่าพี่ครับรักผมได้แต่ว่าต้องรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะ
เขาก็รู้แหละน้องๆเขาก็รู้แหละว่าแบบว่า
ไม่ใช่มึง อดทนอดนอน อดกลั้นไอ้บ้า
มันไม่ได้อะเนาะเวลาเวลาเราเห็นแบบเทรนอะอย่างนั้นก็ต้อง top top ห้านะทุกคนไม่ top ห้าก็คือ top สิบก็ยังดีอะเนาะทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเออ
คืออะไรท็อปห้าไม่เข้าใจ อืม อ่ะ อย่างเงี้ย แล้วก็
นี่
เอ้ย อันที่ไม่เข้าใจเลยคือการขิงด้อม
ขิงไอไม่เคยขิงจริงๆไม่เคยขิงก็คือแบบไม่ไม่ยุ่งกับใคร
เอ อเสียงเสียงเข้มด้วย
เอาจริงๆเราเราของด้อมใครด้อมมันเนาะทุกคน
ไม่คือการ ไม่คือเรา เราก็เปิดทวิตดูบ้าง เราก็ไม่ใช่แบบเป็นแมนเคฟ เป็น เป็นมนุษย์ถ้ำเนี่ย
แต่เราเชื่อไหมทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงเราไม่มีทวิตเตอร์กันแล้วกันนะเพราะว่าเราเปื้อนไม่ได้
อ่ะเราเราก็ อืม ดี ดีแล้วล่ะ
เราก็ไม่ได้เดี๋ยวรู้ตัวจริง
อืม
เออ
เป็นบางทีเราก็มี เขาเรียกว่า <laughs> มี มีระยะห่างกันบ้างก็ดี
ไม่ได้จะทุกอย่างที่จะแบบรู้เออมันค่อนข้างส่วนตัวเพราะว่าเราก็อยากจะแบบบ่นอะไรที่แบบ
อืม อยากจะ อยากจะมีแบบ
ด่า
มุมมืด มุมดาร์กของตัวเองก็ไป
เออ มุมมืด ใช่แล้วก็
อืม
ในในทวิตเตอร์ก็มีแต่แบบอืมนั่นอ่ะเขาไม่อยากให้เขามาตามเลยเออ
อืม อ่า จ้ะ
เออขิงดองไงต่อ
ไม่ ไม่เข้าใจเฉย มันเหมือนแบบ ที่ ที่ยูเคยเล่าให้ฟังว่ามีดราม่าด้อมนู้นด้อมนี้
อ๋อ
ขิงนั่นขิงนี่กันอะไรอย่างเงี้ย เออ
ก็ยังไม่เข้าใจ
ไอ้เหี้ยก็ไม่ ไม่ใช่ไม่เชิงไม่เข้าใจหรอกมั้ง
มันก็แล้วแต่คนมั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 นเริ่มจากที่ตัวบุคคลนี่พูดแบบนี้มาเราก็จะไป
อืม
defend ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะเว้ย you you มาพูดอย่างนี้ได้ยังไง
อ่า
กับศิลปินของแบบ I ที่ I แบบเออ
อ่า เออ
อะไรประมาณนั้นมันก็
เออ
ร้อยคนร้อยความคิดอ่ะ
นี่ไงขนาดไม่เป็นนะเนี่ย ไม่ขิงนะเนี่ย
ไม่ได้ขิงจริงก็ร้อยคนร้อยความคิดอะถ้าเราแบบ
อืม
บางคนมันบางคนใจมันนิ่งได้เห็นแล้วก็เออผ่านไปแต่บางคนมันก็แบบ
อืม
ไม่ได้จริงๆอะเวลาเห็นนะแบบเฮ้ยมึงทำไมมันพูดอย่างนี้ไม่ถูกนะนี่
เข้าใจเข้าใจเหมือนแบบ เออ
ลูกรักกูอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็มีบ้างนิดนึง
อืม
ลูกค้าใครอย่าแตะอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนอันนี้เหมือนทุกคนอะไรที่พวกเราทำไปแล้วมันอาจจะไม่ดีฟังแล้วไม่ชอบใจก็บอกได้นะครับ อยากให้ปรับปรุงตรงไหนก็ปรับปรุงได้จะพยายาม่ทำเพื่อเป็นความเป็นมนุษย์ที่ดีขึ้นนะครับผม
ใช พยายามจะเป็นมนุษย์ที่ดีขึ้นในทุกวัน
อืม
อืม
ครับ แล้วก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ อืม